ที่ดินที่พ่อให้หนูมาดู หนูไม่เอาแล้วได้ไหมคะ
รถจะมีขับหรือยังเหอะแถวนี้ไม่มีรถเมล์ผ่านนะจะบอกให้
สภาพอย่างนี้ ไม่รถสองแถวก็รถซาเล้งน่าจะเหมาะกว่า
ฉันไม่สนใจพวกรวยปากเปล่าหรอกนะเสียเวลา วันเรื่องที่ป้าฝากขายที่เป็นยังไงบ้าง โหยป้าไม่มีเวลารอหรอกนะป้าต้องรีบใช้เงิน ฮะมีคนสนใจแค่สองคนเองเหรอ ก็ได้ก็ได้นัดมาเจอพร้อมกันเลยเดี๋ยวป้าจัดการเอง จ้าขอบใจมากนะ ฮัลโหลจ้า สวัสดีค่ะ ช่วยรอก่อนนะจ๊ะอย่าเพิ่งยึดบ้านป้าเลยนะ รอป้าขายที่ได้ก่อนคราวนี้ป้าไม่เลื่อนแน่ จ้าจ้าขอบใจมากนะจ๊ะ ทวงอะไรกันนักกันหนาทวงเช้าทวงเย็นทวงจนน่ารำคาญ ถ้าฉันมีฉันจ่ายไปนานแล้วเฮ้ย
เฮ้ย นี่จอดตรงนี้แหละ
คุณหนูจะลงตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ เธอรอตรงนี้แหละ เดี๋ยวฉันมา นี่ใช่คุณจุ๋มเจ้าของที่หรือเปล่าคะ
อ๋อใช่จ้ะหนูที่จะมาดูที่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ หนูชื่อวานะคะ
อ๋อจ้านั้นป้าขอเรียกคุณหนูวาแล้วกันนะจ๊ะ
ได้ค่ะคุณป้า ที่ดินคุณป้านี่ทั้งสวยทั้งกว้างเลยนะคะ
แหมคุณหนูนี่สวยและยังตาถึงอีกนะคะเนี่ย
งั้นวาขอไปดูตรงนู้นได้ไหมคะ
ได้ค่ะไปไปเดี๋ยวป้าพาไป
อยู่ไหนกันนะ ไม่น่ามาสายเลยเรา อยู่ตรงนั้นแน่เลย คุณคะ คุณคะ
ที่ดินของป้าก็ตรงสนามกอล์ฟจนถึงต้นไม้ใหญ่เนี่ยเป็นของป้าหมดเลยค่ะ
คุณรอฉันก่อนค่ะ
เธอเป็นใครมีธุระอะไรไม่ทราบ
หนูลูกหมูค่ะ ที่นัดมาดูที่ดิน แล้วนี่คุณจุ๋มใช่ไหมคะ
ใช่ฉันนี่แหละเจ้าของที่ดินเธอเนี่ยนะที่เป็นคนนัดฉันไว้
ใครเหรอคะคุณจุ๋ม คนสวนเหรอคะ
คุณคะ ฉันก็มาดูที่เหมือนคุณนั่นแหละค่ะ จะพูดจะจาอะไรก็ให้เกียรติกันหน่อยนะคะ
เอาจะดูก็รีบตามมา คุณหนูว่าเชิญนะคะ ร้อนกางร่มให้ เชิญค่ะเชิญค่ะ ที่ตรงที่ติดกับสนามกอล์ฟนั่นเหมาะกับการเอาไปทำรีสอร์ทมากเลยค่ะคุณหนู
จริงด้วยค่ะ น่าสนใจมาก
แล้วถนนเส้นนู้นทะลุไปไหนได้บ้างเหรอคะ
ถามทำไม
ก็ถ้าฉันจะปลูกบ้าน ฉันก็ควรรู้ถนนหนทางไม่ใช่เหรอคะ
ฮะ ทำไมอยากรู้เส้นทาง รถจะมีขับหรือยังเหอะ แถวนี้ไม่มีรถเมล์ผ่านนะ จะบอกให้
ฉันว่ารถเมล์หรูไปค่ะคุณจุ๋ม สภาพอย่างนี้ ไม่รถสองแถว ก็รถซาเล้งน่าจะเหมาะกว่า
นี่มันจะมากไปแล้วนะ คุณดูถูกฉันจากการแต่งตัวเนี่ยนะ
ก็เออสิ สภาพคนไม่มีหัวนอนปลายเท้า ฉันให้เดินตามหลังมา ก็บุญหัวแค่ไหนแล้ว ไปกันเถอะค่ะคุณหนู เดี๋ยวดูที่เสร็จแล้ว แล้วเราจะได้ไปทำสัญญากันนะคะ
พ่อคะ ที่ดินที่พ่อให้หนูมาดู หนูไม่เอาแล้วได้ไหมคะ พอดีหนูไม่ค่อยโอเคกับเจ้าของที่เท่าไหร่นะคะ แต่พ่อคะ ที่ตรงอื่นก็มีเยอะแยะ สวยกว่านี้ก็มี พ่อเอาที่อื่นไม่ได้หรอคะทำไมต้องเป็นตรงนี้ด้วย ก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูจะลองไปคุยกับเขาอีกที สวัสดีค่ะพ่อ
ดีค่ะคุณหนูวาเรามาทำสัญญากันเถอะค่ะ นี่เธอเข้ามาทำไม ฉันไม่ขายที่ให้เธอหรอกนะ
หนูก็ไม่ได้อยากได้สักเท่าไหร่หรอกค่ะป้า ถ้าไม่ใช่ที่ที่พ่อหนูอยากได้
ไม่อยากได้ก็เรื่องของเธอ เพราะฉันจะขายให้คุณหนูวาอยู่แล้ว ฉันไม่สนใจพวกรวยปากเปล่าหรอกนะ เสียเวลา เรามาทำสัญญากันเถอะค่ะ คุณหนูวา เซ็นไปเลยค่ะ เซ็นให้แม่นี่มันหงายเงิบไปเลยค่ะ
ฉันยังไม่ได้รับปากเลยนะคะว่าฉันจะซื้อ
ว่ายังไงนะคะคุณหนูวา
แต่ถ้าป้าลดให้ฉันเหลือ100,000ฉันก็อาจจะสนใจก็ได้นะ
ฮะ100,000คุณหนูอย่าล้อเล่นกับป้าสิคะ ที่ป้าราคาเป็นล้านเลยนะคะ
อุ้ยถ้าเป็นล้านฉันไม่ซื้อหรอก ฉันขี้เกียจไปกู้เงินธนาคารมาซื้ออีก
อ้าว ไม่มีเงินแล้วมาดูทำไมตั้งแต่ตอนแรกทำให้ฉันเสียเวลาหมด
ก็ลดมาสิ ฉันจะได้ซื้อ ที่ดินก็ไม่ได้สวย ยังงกไปหน่อยเลย
หืมนางเด็กอวดดีแกว่าใครงกยะ
ก็ว่าป้านั่นแหละ ถ้าไม่ลดให้ ฉันไปซื้อที่อื่นก็ได้ ลาล่ะ
นี่หนูกลับมาคุยให้รู้เรื่องก่อน นี่ เฮ้ย นี่แกยิ้มอะไรของแก แกเองก็มีปัญญาซื้อเหมือนกันหรอกยายบ้านนอก
ใครว่าฉันไม่มีปัญญาซื้อคะ
นี่มันเงินสดทั้งนั้นเลยนี่
ใช่ค่ะ ที่ฉันมาถึงช้า เพราะว่าฉันต้องไปเอาเงินออกมาจากธนาคารไงคะ ตอนแรกฉันว่าฉันจะซื้อที่ดินของป้านั่นแหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้ว คุณป้าบอกเองไม่ใช่หรอคะว่าไม่อยากขายที่ให้กับคนที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้า หนูจะบอกอะไรไว้อย่างนะคะคุณป้า คนบางคนใส่เสื้อผ้าราคาแพง ก็เพื่อเป็นภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูรวย แต่ใครจะไปคิดล่ะคะว่าคนที่ใส่เสื้อผ้าเก่าๆใช้ชีวิตธรรมดา จะสามารถเอาเงินสดมาซื้อที่ดินได้ เพราะฉะนั้นอย่าตีค่าคนด้วยราคาเสื้อผ้าที่เขาใส่เลยนะคะคุณป้า ลานะคะคุณป้า
หนูเดี๋ยวก่อนกลับมาก่อนเดี๋ยวป้าลดให้หนู ป้าจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆป้าขอโทษป้าไม่ได้ตั้งใจ หนู แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายเขาเนี่ย ไม่น่าเลยฉัน
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลายของเธอให้ชีวิตเธอแหลกเหลวอย่าได้เจอสุขใจที่เธอเคยคิดร้าย